อาการของคำว่าเบื่อเชื่อเลยเหมือนกันทุกลายออกอาการผู้ชายมักง่ายทำอะไรก็ไม่เข้าตาอยากรู้จริงๆตอนนี้จะยังไงก็ให้ว่ามาอึดอัดคาใจอยู่นะพูดมาอย่าทำให้คลุมเครือ อย่าเอาหูหนีอย่างนั้นได้ไหม ไม่ต้องทำไป อย่างนั้นถ้าเบื่อ อย่าเอาหูหนีบอกฉันอย่าเพื่อเรือจะว่าเธอเบื่อ จะเชื่อและก็จะไป อาการของการเปลี่ยนแปลงมันแสดงให้เห็นง่ายๆเหตุผลคนมันนอกใจทำอะไรมันก็ไม่ดี ก่อนจะพูดกันสักที อย่าเอาหูหนีได้ไหม อย่าเอาหูหนีนะคะซิงเกิลใหม่ของพวกเราวงเทอร์โบด้วยนะจ๊ะขอให้เป็นกำลังใจให้พวกเราอย่างนี้ตลอดไปเลยแล้วกันนะจ๊ะ เสียงแอบแพ้ไปขออภัยด้วยแล้วกันนะคะว่าไงคะ อียังก่อ อาการของคำว่าเบื่อ เชื่อเลยเหมือนกันทุกลาย ออกอาการผู้ชายมักง่าย ทำอะไร อยากรู้จริงๆตอนนี้ <laughs> จะยังไงก็ให้ว่ามา อึดอัดคาใจอยู่นะพูดมาอย่าทำให้คลุมเครือ อย่าเอาหูหนีอย่างนั้นได้ไหม ไม่ต้องทำไป อย่างนั้นถ้าเบื่อ อย่าเอาหูหนีบอกฉันอย่าเพื่อเรือ จะว่าเธอเบื่อ จะเชื่อและก็จะไป อาการของการเปลี่ยนแปลงมันแสดงให้เห็นง่ายๆเหตุผลคนมันนอกใจ ทำอะไรมันก็ไม่ดี ก่อนจะพูดกันสักที อย่าเอาหูนี้ได้ไหม อย่างนั้นได้ไหม ไม่ต้องทำไป อย่างนั้นถ้าเบื่อ อย่าเอาหูนี้บอกฉันอย่าเพื่อเรือ จะว่าเธอเบื่อ จะเชื่อแล้วก็จะไป ก่อนจะพูดกันสักที อย่าเอาหูนี้ ได้ไหม ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันนะจ๊ะเสียงแหบแห้งไปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะพี่เนอะ
ครับ
ช่วงนี้
แหบแห้งกันหมดนะครับทั้งวงเทอร์โบเลยครับ
ใช่ ใช่ไม่ค่อยได้หยุดเลยเป็นเจ้าซะด้วย
<laughs> กว่าจะหลับจะนอนกัน6 โมงเช้าทุกวันเลยนะครับ
ค่ะป๊อกเด้งใช่ไหมพี่
โอ้ โดยเฉพาะน้องจ้าตัวดีนะครับเจ้ามือเราเลยนะครับเนี่ย เฮ้ย
พูดอย่างนั้นช่วงนี้ร่วมสนุกกันต่อเลยแล้วกันนะจ๊ะ
ครับในช่วงนี้เรามาสนอกันตุกนะครับ
สนุกกันต่อ
อ่ะ